ตัดนะครับ วิธีตัดทรงนี้
ถนัดด้านไหนครับ
ถนัดด้านนี้แหละครับเนี่ย
ด้านนี้ก่อนนะครับ
ครับ วิธีตัดนี่ปกติแล้วเขาจะใช้กรรไกรตัดกับกรรไกรซอยแต่ผมจะรวบรัดให้เร็วที่สุด
ครับ ไม่ต้องรวบรัดแหละครับ
หนึ่ง
เอาง่ายๆให้
ให้ง่ายๆคือหมายความว่า
ง่ายๆช่างใหม่อะไรเงี้ยจะได้ตัดได้
เราใช้กรรไกรตัดอย่างนี้นะฮะสมมุติว่าผมทรงนี้เขามานี่มันผมเนี่ยมันทิ่มหูปกติเอ็นวิทจะอยู่ราวๆครึ่งหูนะครับแต่อันนี้ขอเขาตัด
ครับ ครับ ครับ
เราก็ใช้กรรไกรเนี่ยเอากรรไกรใส่ขากรรไกรด้านที่มีหางแล้วด้าน
ครับ ครับ ครับ
นิ้วใส่ข้างที่สองนิ้วที่เหลือเนี่ยจับหวีอย่างนี้นะฮะเนี่ย
ครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหวีอย่างนี้วิธีการ เวลาเราจะใช้หวีเราก็เปลี่ยนมือปึ๊บ ตัดทรงเอ็นวิทนี่คือ สมมติผมอย่างนี้มันก็เป็นพอดีอยู่แล้วเขาก็จะตัดแบบนี้ กึบปลายออกนิดเดียวแค่นี้เองครับเนี่ย
ตกแต่ง
ใช้กรรไกรนี่ตกแต่งโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำนะถ้าใช้น้ำจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ให้สวย ครับ
ถ้าผมใช้น้ำฉีดความยาวจะต้องอยู่ราวๆครึ่งหูหรือติ่งหู
ครับ
อันนี้ผมเขาไม่ยาวถึงติ่งหูเราไม่ต้องใช้น้ำฉีด
ครับ
นี่ดูวิธีตัดคือเอากรรไกรนี่ผลักหูเข้าไปนิดนึง แล้วก็ทำโค้งอย่างนี้ นี่เขาเรียกว่าทรงซอยหนาจรยาว
ครับ
นี่ครับ
ขอบคุณเจ้าของกรรไกรนะครับผม
ครับนี่เจ้าของคุณเจ้าของกรรไกรจังหวัดน่านคุณสายันพุทธหลวง
กรรไกรจังหวัดนะ ครับที่บริจาคมาให้อาจารย์อ้อนนะครับผมต้องขอบคุณมากๆขอให้เจริญรุ่งเรืองครับ
ครับ ทีนี้เรามาดูวิธีตั
คมมากครับกรรไกร
ดข้างหลังนี่ดูนะฮะเดี๋ยวหมุนปึ๊บ สมมุติว่าตรงนี้มีรอยโค้งเหมาะแล้ว ถ้าเราจะตัดตรงนี้กรรไกรมันก็จะชนไหล
ครับ
เราจำเป็นจะต้องพลิกกรรไกรอย่างนี้
ต้องพลิกอย่างนั้นนะ
พลิกอย่างนี้แล้วก็ตัด
หรือไปบังกล้องหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะนั่น
ถ้าจะบังเราก็เอียงให้
มาด้านนี้ก็ได้นะครับอาจารย์นะครับ
ปึ๊บนี่ดูนะฮะ
ครับ
ใช้กรรไกรปลายกรรไกรนี่กึบอย่างนี้คมมากเลยเห็นไหมครับ
ครับ
ผมก็ได้บุญคุณจากผู้ที่บริจาคมาแหละครับผมก็ได้ใช้
ครับเป็นช่างบ้านนอกนะครับบ้านนอกติดดินนะครับเงินก็ไม่ค่อยมีกัน
ครับ ครับนี่นะครับนี่
ราคาตัดผมก็แล้วแต่จะช่วยกันก็ไม่ได้ว่า
แล้วแต่จะให้
เอามากมายไม่แพงด้วยครับ
นี่ครับ พอเราตัดอย่างนี้ก็เป็นจอห์นเอ็นวิทแล้วนี่เห็นไหมครับดูเริ่มสไลด์ดูเลยฮะ
ครับ โอเคครับ
นี่คือจอห์นเอ็นวิทคือเอ็นวิทจะยาวถึงนี้นะ
ครับ
เอ็นวิท
แล้วมีตรงไหนอีกทีนี้ของเอ็น
ทีนี้ก็มาด้านหลัง
มาด้านหลังนะหมุนด้านหลังเลยครับ
ด้านหลังนี่เขาก็จะปล่อยไว้อย่างนี้ดูนะฮะ
ครับ
อย่างนี้ สมมุติว่าด้านหลังนี่ตรงนี้พอดีแล้ว นะฮะด้านบนนี่จะหนานิดหน่อย
ครับ
เราก็กึบอย่างนี้นะฮะนี่ทำให้มันเสมอนี่อย่างนี้ เอ็นวิทนี่เขาจะตัดไม่สั้นนะเขาจะเอาไว้ยาวขนาด
ครับ
ลากไซเลยแต่อันนี้ออกแบบให้ดู ว่า ด้านข้างหลังนี่มันพอดีแล้วเห็นดูนะฮะ
ครับ
แล้วด้านข้างขวาด้านข้างซ้ายก็ทำเหมือนข้างนู้นแหละ
ทำเหมือนด้านนี้นะครับ
แต่เราก็หวีดูก่อนนะฮะหวีดูอย่างนี้หวีลงหวีลงหวีลง
ครับ ครับเดี๋ยวขอหมุนนิดนึง
ถ้าส่วนไหนที่อยู่ ส่วนไหนที่อยู่เหนือริมใบหูเนี่ยมันมาทิ่มหูอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ย
ครับ
ส่วนที่มันทิ่มหูเนี่ยเราก็หนีบออกนิดเดียวเราไม่จำเป็นต้องไปใช้แบบ ซอยจนสั้นจูเลยนะฮะนี่อย่างนี้ทำแค่นี้นิดเดียวนี่เห็นไหมครับ
ครับ
ปึ๊บปึ๊บนี่มันก็จะเป็นทรงเอ็นวิทคือจรต้องยาวแต่อันนี้ไม่ยาวเราก็ทำให้ใกล้เคียงดูนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ วิธีนี้คือการเป็นวิธีที่ใช้กรรไกรอย่างเดียวล้วนๆเลยเห็นไหมครับ
ด้านหลังของทรงเอ็นวิทจะเป็นยังไงครับด้านหลัง
ด้านหลัง ทรงเอ็นวิทนี่จะเป็นรากไทรยาวแต่อันนี้
ปล่อยยาวลงมา
ปล่อยยาวลงมาถึงหลังนี่ปล่อยยาวลงมาถึงนี่แต่ถ้าเป็นเอ็นวิท
ด้านข้างก็ซอยตรงหูแต่ตรงกลางต้องตั้งเหมือนโมฮอคใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องอันนั้นถูกต้องอันนี้ผมทำไม่ได้ผมทรงนี้ แต่เราจะเอาแต่ตรงจรกับด้านหลังนี่
อันนี้เป็นทรงจรนะครับ
ให้เป็นแบบไปก่อนด้านบนจะรื้อของเขาไม่ได้คนผมตรงเส้นเล็กนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ต้องจำว่าเส้นเล็กเอ็นวิทมันเส้นใหญ่เนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นทำให้ดูเป็นรูปแบบว่าใช้กรรไกรซอยเนี่ยจับกรรไกรถูกต้อง
เดี๋ยวงวดหน้าจะให้อาจารย์อ้อนสอนวิธีใส่ ลวดโครงเหล็กลวดใส่ข้างในทรงผมแล้วก็ตั้งเป็นแบบดราก้อนบอลนะอาจารย์อ้อน
เอาไหมเอาไหมได้ทั้งนั้นได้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 
น่าสนใจนะ ได้เลยใช่ไหมครับผม
เอ็นวิทนี่อย่างนี้นะครับพอเวลาตัดเขาจะเต้นไปด้วยแต่อันนี้ผมไม่เลียนแบบนะครับแต่ผมก็ทำให้ดู
นิดนึงนิดนึงถือ
นี่
<laughs> นี่ครับทรงเอ็นวิทครับ
ถ้าเขาตั้นเอ็นวิทเขาจะเต้นด้วยนะครับ
ครับ เต้นด้วยแล้วตัดไปด้วย
แต่อันนี้ผมไม่เต้นนะครับผมทำให้ดูข้างหน้าทีนี้นะครับ
ครับเดี๋ยวก็จะหาว่าบ้าเนาะครับ
อ๋อครับครับครับนี่ครับ
แต่ตอนนี้ก็ใกล้แล้ว
เขา ค่อนข้างจะไป
<laughs> เพื่อนผมมีคนนึงก็ไปแล้วครับเข้าโรงพยาบาลไปแล้ว กินยาทุกวัน
อีโก้อีโก้เขาเรียกอีโก้ซูเปอร์
<laughs> อีโก้สูงมาหน่อยก็จะ
อีโก้สูงนี่นะครับเสร็จแล้วครับเนี่ย
ครับอันนี้
ดูด้านหน้าด้านหลังก็เป็นอย่างนี้แหละครับเนี่ย จอนจะเป็นจอนยาว
ครับ
ด้านหลังจะเป็นกึบเสมอ
อันนี้ให้ดูทรงหนึ่งนะครับก็ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนครับและนายแบบขอบคุณมากครับ
ให้ดูทรงแล้ว เสร็จแล้วครับสวัสดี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 ครับ